สวยมากพี่น้อง เป็นก้อนเป็นก้อนเลย กล้วยไม้ออกดอกแบบเยอะมาก อันนี้คือแม่ไม่อยู่นะจ๊ะ อันนี้คือแม่ไม่อยู่แค่ ไม่นานนะ ไม่อยู่สามอาทิตย์ ลุงก็ดูแลให้ดีอยู่เด้ ต้นไม้ก็ยังรอดชีวิตทุกต้นพี่น้อง รุ่นตลอดจ้า รุ่นตลอด อันนี้ก็ชำเอง ความภูมิใจระดับสูงก็คือกล้วยไม้กอนี้นะพี่น้อง ออกดอกดีขนาดเลย สวยมากๆ ต้นอันนี้ก็ โอ้โห แข็งแรงดีมาก ยังมีชีวิตรอดทุกต้นนะพี่น้องจ๋า ต้นไม้ก็ยังรอดทุกต้นจ้า สรุปรอดทุกต้นจ้า เอบอยู่สามอาทิตย์ สั่งลุงไว้ว่าไม่ต้องรดน้ำนะจ๊ะ ให้ดูห่างๆอย่างห่วงๆก็พอ